งกี่ ปุ๊กกิ๊ก ไก่จะไม่เจ็บจ้ามันจะไม่เจ็บจ้า เทียบตูดซ้ายเทียบดูขวา ร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะไม่ไม่เจ็บจ้ามันจะไม่เจ็บจ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริง
ไก่ย่างเชสเตอร์อ่ะสามสี่เริ่ม
ไก่ย่างเซเตอร์ไก่ย่างเซเตอร์มันจะนั้นเสียบจ้ามันจะโดนไม่เจ็บจ้าเหยียบตูดซ้ายเหยียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริง
เอาไว้ไม่โดนเลยเอาไว้ไม่โดนเลย หนึ่งสองสาม
วายไม่โดนวายไม่โดนวายไม่โดน
เอาไก่ย่างเชสเตอร์ใหม่หนึ่งสองสาม
พอแล้วแล้วพอ
อีกทีหนึ่งสุดท้ายนะหนึ่งสองสาม ไก่ย่างเชสเตอร์หนึ่งสองสาม พร้อมสามสี่เริ่ม
อุ้ยอะไรมา
น้อยไก่ย่างเชสเตอร์ครับหนึ่งสามสี่เริ่ม ไอ้น้อย น้อย นะครับ จะน้อย <laughs> หน้าอ้วนอ้วน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ้วน
ข้าไปในอุปกรณ์ข้อมืออวกาศ